ครับผม กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องตอนแลงๆ ครับผมเนาะ กับบรรยากาศฝนตกเช้าใหม่พี่น้อง ฝนกะเหมือนจะรินตกมาอีกอยู่ครับผม มาเบิ่งว่ามื้อเนี่ยปลามันจะเข้าบ่ เดี๋ยวว่าสิมาเฮ็ดลอบใหม่ครับผมเนาะ เป็นโอกาสดี เพราะว่ามื้อเช้านี่ผมก็บ่ได้มาเบิ่งดอก แต่ว่าเหมือนจะมีพี่เทพมาเฮ็ดให้ใหม่ครับผม เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าหลังฝนตกใหม่เนี่ยผมจะมาเฮ็ดลอบว่ามันจะมีปลาเข้าบ่พี่น้อง กับบรรยากาศ บรรยากาศดีๆ พี่น้อง บรรยากาศเงียบสงบครับพี่น้อง บ่ฮ้อนปานใด ฝนตกมาก็ไคแน่ ตกบ่พอสิได้กินต้มอึ่งนะครับผม <laughs> แฮงก็เหี่ยวจักจั่นหน่อยหนึ่งครับผม โอ้ ฝนขี้หลายแฮง มันนั่นแฮงไปอีกทางหนึ่ง ผมก็ว่า อุ้ย ได้กินต้มอึ่งแท้เด้อครับผมเนาะ แต่ว่าฝนลงก็เห็นปลาหาวดีอยู่ครับผมเนาะ โอเคครับผม เดี๋ยวพาเบิ่งบรรยากาศกันครับผมเนาะ บริเวณโดยรอบว่าสิเป็นจั่งใดพี่น้อง ก็เป็นบรรยากาศ เขาเจ้าก็มาหาอยู่หากินพี่น้อง บรรยากาศยามแลงๆ ฝนตกใหม่ ฝั่งทางที่ผมถ่ายนี่ก็เป็นทางทิศตะวันตกนะครับผมเนาะ ก็มองไปก็เห็นทิวเทือกเขาสวยงามครับผม บรรยากาศหลังฝนตกใหม่ ก็มีพี่น้องเขาก็มาหาอยู่หากินครับผมเนาะ เหมือนเพิ่นจะสิใส่ดางครับผม ปลาหลายครับผมเนาะ ปลาชุมอยู่พี่น้อง เดี๋ยวฝนตกน้ำก็ขึ้นมา เดี๋ยวน้ำก็สิไหลลงซื่อนี่พี่น้อง ซื่อนี่ก็สิมีประตูน้ำลงไป ขึ้นมาจากแม่น้ำ ปลาก็ขึ้นลงอยู่นี่ครับผม บรรยากาศโดยรอบครับผม นะพี่น้อง เดี๋ยวมาเฮ็ดหม่องปลากันพี่น้อง เราต้องมาขุดขยะขึ้นก่อน ใส่หม่องเก่านี่แหละ เพราะว่าน้ำมันตื้น เราก็ต้องลอกขยะขึ้น คันบ่ลอกมันกัดลอกมันลอยครับผม ปลาบ่เข้า ก็สิผมบ่ลอกลงเลิกหรอก เดี๋ยวหาฝนตกมาอีก พยายามเปิดทางหน้าไว้ครับ เปิดไปนี่ เฮาเฮ็ดเงาะไม้ไว้จังซี่ ฝนตกสิ เดี๋ยวปลามันก็มาวนครับผม เดี๋ยวสิพาเฮ็ดจักสองสามหลังเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเฮ็ดหม่องนี้ก่อน เนี่ยพี่น้อง ขุดเป็นหลุมลงจังซี่แหละครับ ขุดเป็นหลุมลงนะฝั่งสิพี่น้อง ขุดออกมาสิ เราจะหันปากทางเข้านี่พี่น้อง ลงไปสิครับ ลายตรงลงไปเลย เฮาบ่ต้องใส่ลายไอ้เฉียงสิเด้ หรือว่าใส่สิก็ได้ คันหน้าน้ำขึ้นนะพี่น้อง จังซี่ หน้านี่น้ำมันลดนะ มีปลามาบ่อนอยู่ เฮาก็สิใส่จังซี่เลย ปากหันตรงลงไป นี่บ่ได้ ขยะ ตักขยะขึ้นก่อน โอเค บัดนี้ ใส่ปึ๊บ ตามจริงสิขุดลงเลิกกว่านี้ก็ได้พี่น้อง ให้น้ำมันท่วม เพราะว่าช่วงเนี้ยน้ำมันลด แต่ว่าผมคิดว่าฝนอาจจะตกมาอีกเนาะ ผมก็เลยว่าขุดเอาประมาณนี้พี่น้อง เดี๋ยวมันก็มาเข้าคือเก่า ต่อไปก็การพราง พรางกับใบไม้ที่เราเตรียมไว้แล้วพี่น้อง โปะไว้ ให้ปลาบ่ระแวงครับ ปึ๊บ แค่นี้เรียบร้อยแล้วพี่น้อง จากนั้นก็หาไม้สักไว้เฮ็ดสัญลักษณ์ แล้วหาฝนตกน้ำจั่งบ่พัดลอบเฮาหนี เพราะว่าเฮาใส่อยู่ข้างทางน้ำมันไหล คันบ่แม่นหม่องทางน้ำไหลก็บ่มีปัญหาครับผม โอเคครับผมพี่น้อง เดี๋ยวไปใส่ลอบฝั่งพุ้นต่อ มาพี่น้อง หลังต่อมาครับบัดนี้ แล้วเฮาสิลอกลงใหม่ก่อน ใส่ ขุดมันเป็นบวกไว้ครับผม เกิดลอกทางเขา ว่าบ่เหลือนะนี่ เฮ็ดใหม่สิ ฝนตกตกลิ้นจังซี่ ตะปลาเขาอยู่ นี่ก็ไม้คั่นไว้ เฮ็ดเป็นเงาะ โอ้ เป็นตาเข้าแต่ว่าหลังนี้นะ ตาเข้าหลายเทื่อแล้วพี่น้อง มาเฮ็ดใหม่ ว่าสิเป็นตาเข้าดีกว่าเก่านะ ว่าบ่พลาดเด้นี่ เดี๋ยวใส่ลงเลยพี่น้อง ลายปากทางเข้า หันลงคือเก่าครับ น้ำท่วมหลังลอบกำลังดีเลยพี่น้อง จากนั้นเราก็เตรียมไม้ ทำการพราง เงาะนี่คืออะไรพี่น้อง กันงัวกันควาย เงาะ เงาะ ประมาณนี้เนาะ หญ้าปกมัน เติมหญ้าลงไปพี่น้อง คุ้มๆ จักหน่อย บ่ต้องคุ้มหลายปานใดดอก ประมาณนี้แหละ คุ้มไปในน้ำ โอเคครับผม กับประมาณนี้ละ ใส่ลอบของเฮาครับผมเนาะ ครับผมพี่น้อง กะหลังจากที่เฮาใส่ลอบ มาเฮ็ดลอบที่ว่าสองหลังพี่น้อง เดี๋ยวก็มายามลอบเบิ่งต่อครับผม มันจะมีปลาเข้าบ่ เพราะว่ามื้อเช้าเราไม่ได้มาดูครับผมเนาะ ก็ต่อกันละครับผมเนาะ ฮูปลาไหลบ่นี่ โอเคพี่น้อง เดี๋ยวมาดูลอบกัน เผื่อมีปลาเข้ากันครับผม เอ้ย มีกออ่อนที่บ่เข้าอยู่บ่ ต่อกันนะครับผม เพราะว่าฝนมันตกพร้อมอะนะ เผื่อมีปลาเข้า ลอบก็เป็นทรงคือจั่งปลาเข้าแท้พี่น้อง ว่าปลาเข้าเด้นี่ ออกกัน เข้าบ่เข้าดอก แต่มันทรงคือนะ เข้าบ่ อุ้ย พี่น้อง ปลาเข้าอีหลีครับผม อุ้ย ปลาเข้าอีหลี เออ ปลาบักใหญ่ตัวนี้ อุ้ย ปลามันน้อยๆ ฝนตกๆ มันเอาเลยพี่น้อง อื้อหือ เมื่อเช้าเรา อื้อหือ อื้อหือ มาแล้วพี่น้อง เนี้ยใส่ก็บ่ได้มาเด้อบัดนี้ ปาด จนหางเปื่อยเบิด แต่หมู่วานบ่วะ วานเราก็ไม่ได้ยกดูนะ อ๋อ มาแล้วพี่น้อง บักใหญ่ครับผมตัวนี้ อุ้ย เข้าตั้งมือใดวะ มาแล้วพี่น้อง มาแล้ว มาเฮ็ดลอบ เอา บักใหญ่บัดนี้ จนหางเปื่อยแล้วบัดนี้พี่น้อง เข้าเมื่อวานนี่ละ เฮาบ่ได้เบิ่งครับผม มื้อเช้าเนาะ เบิดมื้อเนาะ เหงาแล้ว โอเคครับผม เดี๋ยวปลาออกนำกันครับผม มาพี่น้อง เข้าอีหลีครับผม สังหรณ์ใจอยู่ ว่าต้องมีปลาเข้า บ่เอาถุงมาเด้ เอาถุงมาแล้วมันบ่หมานพี่น้อง อุ้ย ใหญ่ว่ะพี่น้อง หางเปื่อยเลย เดี๋ยวแนวกินแลงแล้วครับผม ปาด เออ ตัวใหญ่ครับผม ว่าแปดสองคุณบ่นี่ อุ้ย บ่ฮอดดอก โล 7 โล 8 แล้วพี่น้อง เดี๋ยวให้เข้าไปชั่งอยู่บ้านนำกันครับผม ใหญ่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  ลอบหมาน เดี๋ยวไปใส่ลอบต่อกันครับผม ครับผมพี่น้อง เดี๋ยวลุ้นกันต่อ หลังจากเขาได้ตัวหนึ่งไปแล้วก็เบิ่งปลาพุ่นกับปลาเขาเดี๋ยวพี่น้อง เดี๋ยวจะเบิ่งซื่อนี่ ปลามันขึ้นอยู่หน้าลอบอยู่เด้นี่พี่น้อง ผมว่าคันเฮ็ดง่ายขึ้นสิเข้าอยู่เด้นี่ ผม ปลาจังส่งมาวนอยู่รอบวะ เข้าบ่ เดี๋ยวเบิ่งพี่น้อง ปลามันขึ้นอยู่นะ โอ้ บ่เข้าดอก โอ้ ขี้ดินอั้นเนาะ เอาไว้นี่แหละ ขุดไปหว่านมื้อก่อน บ่เข้าครับผม ปลาไม่เข้าเด้อพี่น้อง รอบเฮาก็เบิดแล้วล่ะ พอเฮ็ดอยู่ซื่อนี่ ไล่ไปนี่ ทางพุ้นบ่ได้ไปครับผมเนาะ ก็เลยมาย่างเบิ่งนี่ก่อน ปลากะบ่เข้าดอกพี่น้อง เดี๋ยวเราไปชั่งปลาอยู่บ้านกันพี่น้องเนาะ ว่าตัวที่เฮาได้จะหนักจักกิโลครับผม นะพี่น้อง เดี๋ยวมาชั่งปลากัน แดงเบิด ถืกแต่มื้อวานคือใดวะนี่ เข้ายามเว็นบ่วะ ปลา เดี๋ยวมาดูกันพี่น้อง โตเดียวนะครับผม หนักจักกิโลครับ อุ้ย <laughs> เกือบโล 9 ครับผม โล 8 กว่านะ อู้ย มันธรรมดาผมเนาะ บักใหญ่เลยพี่น้อง อ้วนตุ๊บเลย อู้ แดงเบิด เดี๋ยวก็จะได้คั่วปลาไปก่อนพี่น้อง ใหญ่แฮงครับผม